Một sa bacowato, alahato, sama, samputa sa. Nap mô taza bacowato, alahato, sama, samputa sa. Nap mô taza alahato, sama, samputa sa. Kapa na ki lisa ming, papa de maha, kassa, pena ta bidang puta. ท้อุลังกะตาตุงสิลิสานามามิกาปะนะกิลิสามิงปัปปเตมหากัสสะเปนะทาปิตังพุทธาอุลังกะตาตุงสิลิสานามามิกาปะนะกิลิสามิงปัปปเตมหากัสสะเปนะทาปิตังพุทธ ท้าุลังกะตาตุงสิลิสานามามิกาปะนะกิลิสัมิงปะปเตมหากัสสะเปนะทาปิตังพุทธทุ้ลังกะตาตุงสิลิสานามามิกาปะนะกิลิสัมิงปะปเตมหากัสสะเปนะทาปิตังพุทธ ท้อุลังกะตาตุงสิลิสานามามิกาปะนะกิลิสามิงปะปเตมหากัสสะเปนะทาปิตังพุทธาอุลังกะตาตุงสิลิสานามามิกาปะนะกิลิสามิงปะปเตมหากัสสะเปนะทาปิตังพุทธ ท้อุลังกะตาตุงสิลิสานามามิกาปะนะกิลิสามิงปัปปเตมหากัสสะเปนะทาปิตังพุทธาอุลังกะตาตุงสิลิสานามามิกาปะนะกิลิสามิงปัปปเตมหากัสสะ เนะธาปิตังพุทธอุลังกาตาตุงสิลิสานามิปะตมงโพธิบัลลังกงทุทิยังอนิมิสกังตะทิยังจังกะมาเศทังจัตุตัทังลาตนะกาลังปัญจมังอาชปาลานิโคลาตัง จัดตั้งราชายตานังสัตตังมุจจลินตังหังวันธามิตุลาโตนามิสิหิงขะพิมพังสุวรรณะปิลัมมังลังคาละชาตังโสภาปิโสพังสลาภิกันตังนามิหัง ปะแตมังโพธิบัลลังกังทุติยังอันิีมิสกังตะทิยังจังกะมะเสทังจตุตะทังลาตนะกขลังปัญจะมังอาชปาลานิโคลาตังจัดทังราชายาตะนังสัตตมัง มุจลินตังอหังวันทามิตุลาโตนามิสิหิงขะพิมพังสุวรรณะปิลัมมังลังคาละชาตังโสภปิโสพังสลาภิกันตังนามมิหังปะตะมังโพธิบันลังกังทุทิยัง อานิีมีสังตัติยังจังกะมาเสดทังจะตุตาทังลัตนากะลังปัญจะมังอาชาปาลานิโคลาตังจัดทังลาชายาตานังสัตตังมุจจลินตังอหังวันธามิตุลาโตนามิสิหิงขะ พิมพังสุวรรณะปิลามังลังคาละชาตังโสภาปิโสพังสลาภิกันตังนามีหังปะตะมังโพธิบันลังกังทุติยังอานิมิสักังตาติยังจังกะมาเสถทั้งจะตุตะทังลาตานาคลังปัญจะมัง อาชาลาลนิโคลตังจัดตั้งราชายาตังสัตตังมุจจลินตังอหังวันธามิทุลาโตนามิสิหิงขะพิมพังสุวรรณะปิลัมมังลังคาละชาตังโสภปิโสพังสลาภิกันตังนามิหัง ปะแตมังโพธิบัลลังกังทุติยังอนิมิสกังตะติยังจังกะมาเสดทังจะตุตะทังลาตานะกะลังปัญจะมังอาชาปาลานิโคลาตังจัดทั้งลาชายาตานังสัตตมัง มุดจารินตังอหังวันทามิตุลโตนมามิสิหิงขะพิมพังสุวรรณะปิลัมมังลังคาละชาตังโสภปิโสพังสลาภิกันตังนามิหังปะตมังโพธิบันลังกังทุติยัง อานิมิสังกัตติยังจังกะมาเสทังจตุตาทังลาตนากลังปัญจมังอาชาลาลนิโคลาตังจัดทังลาชายาตานังสัตตังมุจจาลินตังอหังวันธามิตุลาโตนมามิสิหิงขะ พิมพังสุวรรณะปิลัมมังลังคาละชาตังโสภาปิโสพังสลาภิกันตังหนามีห้างปะตะมังโพธิบัลลังกังทุติยังอานิมิสกังตะติยังจังกะมาเศธทังจตุตาทังลาตานะกลังปัญจะมัง อาชาลาลนิโคลาตังจัดตั้งราชายาตังสัตตังมุจจาลินตังอหังวันทามิตุลโตนามิสิหิงขะพิมพังสุวรรณะปิลัมังลังคาละชาตังโซภาปิโซพังสลาภิกันตังนามิหัง ปะตะมังโพธิบัลลังกังทุติยังอนิมิสกังตะติยังจังกะมาเสดทังจตุตะทังลาตนาขลังปัญจังอาชปาลานิโคลาตังจัตทั้งราชาญาตานังสัตตมัง มุดจารินตังอาหังวันทามิตูลาโตนามิสิหิงขะพิมพังสุวรรณะปิลัมมังลังคาละชาตังโซภาปิโซพังสลาภิกันตังนามมิหังปะตมังโพธิบัน so ลังกังทุติยัง อานิมิสังตัติยังจังกะมาเสทังจตุตาทังลาตนาลางปัญจังอาชาปาานิโคลาตังจัตถังลาชาญาตังสัตตมังมุจจลินตังอหังวันทามิตุลาโต นามิสิหิงขะพิมพังสุวรรณะปิลัมมังลังคาละชาตังโสภาปิโสพังสลาภิกันตังนามิหังกะปะนะกิลิสัมิงปาปเตมหากัสสะเปนะทาปิตังพุทธะอุลังกาตาตุงสิลิสานมามิ ปะตมังโพธิบัลลังกังทุติยังอนิมิสกังตะทิยังจังกะมาเสดทังจะตุตะทังลาตนะคลังปัญจะมังอาชปาลานิโคลาตังจัดทั้งลาชายาตานังสัตตมัง มุจจลินตังอหังวันทามิตุลาโตนาม,มิสิหิงขะพิมพังสุวรรณะปิลัมมังลังคาละชาตังโสภปิโสพังสาลาภิกันตังนมาม,มิหัง